ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา สอนวิธีการทำ quest Trophy Room นะคะ ซึ่งเป็น quest ที่ให้ค่าประสบการณ์หรือว่า EXP เนี่ยเยอะที่สุดในเกม Ark Mobile นะคะ ก็คือจะปลดล็อกที่เลเวล 81 นะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เจอเนี่ย ก็คือพยายาม คือมันปลดล็อกแล้วแหละ แต่ว่า มันอาจจะยังไม่ขึ้นมาเพราะว่าโดน quest อื่นดันลงไปอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้คือปลดล็อกแล้ว ถ้าของใครที่ยังไม่ขึ้นเนี่ยให้พยายามเคลียร์ quest อื่นๆนะคะ ออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวมันก็จะโดน ดันขึ้นมาเอง อันนี้นะคะ Quest Trophy Room ยังล็อกอยู่ ก็กดดูเขาให้เราเรียนรู้นะคะ Engram ของแท่นวาง Artifact แล้วก็ แท่นวางหัวอัลฟาเล็กนะคะ เราก็ต้องเรียนรู้ก่อน นี้ Artifact นะคะ แท่นวาง แล้วก็ เมื่อกี้อะไรนะ Trophy Wall Mount แล้วก็นี่นะคะ Trophy Wall Mount ก็คือ เอาไว้วางหัวทีเร็ก จากนั้นนะคะเราก็สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ อันดับแรกก็คือเราจะต้องพยายามทำให้เราได้คูณ EXP เนี่ยให้มากที่สุด ซึ่งในเกมนี้นะคะทำได้ถึงคูณ 15 ถ้าเกิดว่าเป็นเซิร์ฟออนไลน์ที่เป็นเซิร์ฟหลักอะค่ะเขาก็จะมีกิจกรรม ซึ่งก็จะคูณ EXP เพิ่มไปอีก แต่ว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟเช่านะคะ เซิร์ฟ unofficial ก็คือ จะคูณตามปกตินะคะ ไม่มีอีเวนต์เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งสิ่งที่เราต้องการก็คืออย่างแรกเลยก็คือยานะคะ ยาสีฟ้าอันนี้ จะเป็นยาที่เพิ่ม XP นะคะ 25% จากทั้งหมด ถ้าเราทำเสร็จแล้วก็จะได้เป็นเนี้ยค่ะ ชื่อนี้เราสามารถที่จะดูสูตรได้ใน Dodo Rex นะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูด้วย ก็จะใช้ผัก ทั้งหมดเหล่านี้นะคะ เบอร์รี่ม่วง ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ใช้เขาแรดนะคะ 5 อันต่อ 1 ขวด หยิบมา 5 อันนะคะ แล้วก็ไข่มุกดำนะคะ ไข่มุกดำ 1 เม็ด จึ๊บ ติดม้านะคะ ขออภัย โอเค ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ ทำออกมา ก็จะได้ยาสีฟ้าออกมานะคะ เราก็จะใช้กินระหว่างที่เรากำลังจะไปทำ quest กัน โอเค เสร็จแล้วนี่ได้ยาสีฟ้ามาอยู่ ตรงช่อง hotbar ด้านล่างแล้วนะคะ ช่องนี้นะคะ หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องการอีกอันหนึ่งก็คือ สิ่งนี้นะคะ Intense Focus ซึ่งเขาบอกว่า มันจะเพิ่ม XP เนี่ยคูณ 3 เท่าใน 1 ชั่วโมง ซึ่งซื้อทันทีเนี่ยมันก็จะมีผลทันทีเลย จะมีผลทันทีเมื่อซื้อนะคะ อันนี้เราก็เก็บไว้ก่อน ยังไม่ซื้อนะคะ โอเค เราก็จะเริ่มทำ Quest Trophy Room กันละ นอกจากนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องการอีกอย่างหนึ่งก็คือ Explorer Note ซึ่งก็จะช่วยคูณ 2 นะคะ ถ้าสมมติว่าเราดูโฆษณาเนี่ย เราก็จะได้คูณ 2 หรือว่าใครที่เติม Primal Pass อยู่แล้วเนี่ย เติมรายเดือนเนี่ย ก็จะได้คูณ 2 โดยที่ไม่ต้องดูนะคะ สายฟรีก็ดูโฆษณาก็จะได้คูณ 2 แล้วเราก็ไปเก็บ Explorer Note ก็จะได้เป็นคูณ 4 นะคะ แล้วพอเราซื้อ buff อันนี้นะคะ ก็จะได้ไปอีก 4 คูณ 3 นะคะ ก็จะเป็น 12 แล้วก็เอา 12 นะคะ คูณกับ 1.25 เท่าก็คือตัวยาอันนี้นะคะ ที่เพิ่ม 25% ก็จะได้เป็นคูณ 15 นะคะ เดี๋ยวเราไปทำเลยแล้วกัน ขอไปเอานกก่อนนะคะ ชึบ โอเค พอดีว่าบ้านหลังนี้ค่ะ ไม่ได้ทำแท่นวาง artifact ไว้นะคะ คือจริงๆก็มีอยู่นะคะ แต่ว่ามันไม่ครบ ก่อนที่จะทำนะคะ แนะนำให้เอา artifact นะคะ มาใส่แท่นให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็รวมถึงหัว Alpha Rex ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากด quest แล้วเรามาทำทีละอันเนี่ย มันจะค่อนข้างเสียเวลานิดนึง ก็คือให้ทำห้อง Trophy Room ก็คือแปลความหมายตรงๆ ก็คือ ห้องแห่งรางวัล ห้องแห่งถ้วยรางวัลเกียรติยศอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้ทำเอาไว้ที่บ้านของตัวเองเลย แล้วก็พอครบเมื่อไหร่เนี่ย เราก็กด quest เพื่อที่จะทำได้ ที่ยากที่สุดของ quest นี้ก็น่าจะเป็นหัว Alpha Rex นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเซิร์ฟออฟไลน์เนี่ยก็ อาจจะลำบากหน่อย ต้องหาด้วยตัวคนเดียว แต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟออนไลน์เนี่ย เราก็สามารถที่จะขอหยิบยืมจากพันธมิตรนะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมเซิร์ฟได้อยู่ หรือว่าถ้าใครที่ชอบความท้าทายเนี่ย ก็คือแนะนำให้หาเองนะคะ <laughs> มันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งในการเล่นเกม ARK นะคะ ก็คือหาตามล่าหัว Alpha Rex นะคะ ตอนนี้กำลังจะบินไปที่บ้านที่เราทำ Trophy Room ไว้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไปที่ห้อง Trophy Room แล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไป อันนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าได้คูณ 2 มาแล้วนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ดูโฆษณานะคะ ตอนนี้ XP ของเราอยู่ที่คูณ 2 แล้วก็กำลังจะเปิด Explorer Note อันนี้นะคะ แนะนำให้บริหารเวลาให้ดีนะคะ เพราะว่า ตัว Explorer Note เนี่ยเขาจะมีระยะเวลาแค่ 10 นาทีนะคะ ก็คือพอเราเปิดปุ๊บเนี่ย เราก็จะต้องพุ่งเข้าไปที่ห้อง Trophy Room ทันทีเลย เพื่อที่คูณเนี่ยเราจะไม่หมดก่อนเวลานะคะ โอเค อันนี้เปิดแล้วนะ ค่ะ ก็เปิด Explorer Note แล้ว เราก็จะเห็นว่า EXP ของเราเนี่ยได้มาคูณ 4 แล้วนะคะ เหลืออีก 2 อย่างที่เราต้องทำก็คือซื้อโฟกัสนะคะ คูณ 3 แล้วก็กินยาคูณ 25% เข้าไป ค่ะ ตอนนี้ก็บินมาที่ห้องที่เราเตรียมเป็นห้อง Trophy Room เอาไว้นะคะ ก็จะขอซื้อ buff เลยนะคะ มีอยู่ 35 Amber พอดีไม่ขาดไม่เกิน <laughs> โอเค buff ตอนนี้ได้เป็นคูณ 12 เท่าแล้วนะคะ แล้วก็ กินยาเข้าไปด้วย ชึบ โอเค เป็นคูณ 15 นะคะ ตอนแรก ขอใส่หัวอัลฟาก่อน นี่นะคะ หัว Alpha Rex จะหน้าเป็นอย่างนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้ โอเค ตอนแรกอันดับแรกนะคะ เขาบอกว่าให้เรามองไปที่ Artifact ของถ้ำ Hunter นะคะ ถ้ำ Hunter ก็จะเป็นถ้ำทางด้านล่าง ทางด้านตอนใต้ของเกาะนะคะ คือถ้ำนี้นะคะ Artifact เขาจะ เป็นสีเขียวๆแบบนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะไปมองอันดับต่อไปเขาบอกว่าถ้ำ Clever นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวอันนี้ถ้ำ Clever เนี่ย เราก็จะเรียกง่ายๆว่าถ้ำที่อยู่ตรงกลาง map นะคะ ก็คือถ้ำนี้ ที่เราจะเจอเมกาโลซอรัส ต่อไปก็เป็นถ้ำ Massive หรือถ้ำลาวานั่นเอง ถ้ำ Skylord นะคะ ทางด้านบนซ้ายของ map นะคะถ้ำนี้ ต่อไปถ้ำ Strong นะคะ หรือว่าถ้ำเยติถ้ำหิมะ นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือถ้ำ Immune นะคะ ก็คือถ้ำพิษนั่นเองที่อยู่ในป่า Redwood แล้วก็สุดท้ายก็คือ ให้มองไปที่ Alpha Rex Trophy นะคะ อันนี้คือ XP ของเราที่มีอยู่ แต่เราจะมาดูกันนะคะว่าจะได้เท่าไหร่ในคูณ 15 โอเคนะคะ นี่ก็จะขึ้นว่า ตัวละครของเราเนี่ยได้ทำ Quest Trophy Room สำเร็จแล้วนะคะ ก็จะมาดูกันว่าจะได้เลเวลเท่าไหร่นะคะ อันนี้ในกรณีนี้นะคะก็คือเซิร์ฟเนี่ยเป็น hard อยู่นะคะ เพราะฉะนั้น XP เนี่ยก็จะไม่เท่ากันในแต่ละระดับนะคะ ซึ่ง Easy เนี่ยเขาจะได้เยอะกว่านะคะ แล้วก็ Medium Hard แล้วก็ Brutal เนี่ยก็จะได้ลดหลั่นออกไปตามลำดับนะคะ ได้มาทั้งหมดนะคะ 15 เลเวล นั่นเองก็คือ 81บวก15 นะคะ ก็จะได้กลายเป็นเลเวล 96 นะคะ ซึ่ง คิดว่าพอได้ 96 เนี่ยคิดว่าทุกคนน่าจะ happy แล้วแหละ เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วที่มีปัญหาต้องการที่จะอัพเลเวลเนี่ย เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะขี่หรือว่าจับกริฟฟินได้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลเวล 95 จริงๆก็คือ เราได้ 96 แต่ว่าเราต้องการแค่ 95 95 เนี่ยคือสามารถที่จะจับกริฟฟินนะคะได้ ทุกระดับของเซิร์ฟนั้นแล้วนะคะ ก็คือสามารถจับเวลตันได้เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่อัพเวลนะคะ จะกลับไปที่บ้านให้ดูว่ากริฟฟินตอนนี้นะคะ ที่เราเลเวล 81 เนี่ยนะ เขาจะยังไม่เคารพเรา แต่ว่าพอเราอัพเลเวลเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยนกลับมาเคารพเราทันทีนะคะ โอเค อันนี้ก็คือจะเห็นว่ากริฟฟินนะคะเลเวล 450 ซึ่งก็คือเลเวลตันของระดับ hard นะคะ ถ้าใครที่เล่น Brutal เนี่ยก็คือจะมี เลเวลตันที่สูงกว่านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือกรณีของ เซิร์ฟระดับ hard ก็คือจะเห็นว่ามันจะเขียนว่า does not respect you นะคะ ก็คือ เขายังไม่เคารพเรานะคะ แต่ว่าเราสามารถขี่เขาได้นะคะ ในกรณีที่เราจะซ้อนนะคะ แต่ว่าเราจะไม่สามารถขยับหรือว่าสั่งเขาบินได้เลย เราจะแค่นั่งซ้อนอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ให้คนที่เลเวลสูงกว่าเนี่ยขี่พาเราไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าขึ้นว่า does not respect you เนี่ยก็คือเขาไม่เคารพเรา เราจะไม่สามารถที่จะ tame เขาได้ในกรณีที่เป็นสัตว์ป่า แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์ที่ tame มาแล้วเขาก็จะไม่บินให้เราอยู่ดีนะคะ แต่ว่าเราจะอัพเลเวลของตัวเองนะคะ ก็จะพยายามอัพให้มันสมดุลละกัน ประมาณนี้ โอเคนะคะ ตอนนี้เลเวลของเราก็คือ 96 แล้วนะคะ มาดูกันว่าเขาจะเคารพเราไหมนะคะ นี่เขาก็จะขึ้นว่า respect you ก็คือเขาเคารพเราแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะขี่ แล้วก็ พาเขาบินได้แล้วนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ปัญหาของคนส่วนใหญ่ที่ต้องการที่จะจับกริฟฟินนะคะ ก็คือเลเวลไม่พอนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำ Trophy Room สำเร็จเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะจับกริฟฟินได้แล้ว บางคนเลเวล 85 ถามว่าพี่ครับทำไม ยังจับกริฟฟินไม่ได้ผมเลเวล 85 แล้ว นั่นก็เพราะว่าคุณเลือกที่จะจับกริฟฟินเลเวลสูงเกินไปนะคะสำหรับเลเวล 85 เนี่ยก็จะได้แค่กริฟฟินระดับต่ำๆเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่า เราทำ Trophy Room สำเร็จได้เลเวลถึง 96จริงๆก็แค่ 95 เนี่ยก็เพียงพอแล้ว เราก็จะสามารถที่จะจับกริฟฟินเลเวลตันได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าข้อมูลตรงไหนนะคะที่ผิดพลาดหรือว่าพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ก็อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ปกติไม่ได้ทำ cast เกมหรือว่าทำอะไรในส่วนนี้นะคะ แต่ว่า มีคนถามเข้ามาเยอะมากจริงๆสำหรับเรื่องของกริฟฟินแล้วก็เรื่องของ Trophy Room นะคะ อันนี้ก็เลยทำเป็น demonstrate ให้ได้ดูกันนะคะ